หวัดดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องต้อม ต้นเหรียงข้าวมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิป ไอ้นั่งกินคนเดียวบายใจวันนี้ ต้มคนเดียวส้มคนเดียวกินคนเดียวได้แรงออก ไอ้จุ่มคอ
เอาเพื่อนต้มแค่ไหนมาวันนี้ก็บอยละแก้วรองแก้วละดิ เอาเม็ดแล้วนี่เพื่อน เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนว่ากันนั้นเดี๋ยวผมต่อมาแล้ว
เอา นักกูเลย ไฟไม่ฮะฟืนไม่ก็พงอย่างเดียว เดี๋ยวมึงต้องเจอกับกูสักที วันต่อมา ฮะส้มเสร็จแต่แล้ววันนี้ต่อเดียวใครมาพงต้องทุกข์กับกูสักทีแล้ว ไอ้กินบ่ายๆใจทีวันนี้ ไอ้ได้เลยออก
วันนี้มาปล่อยละแก้วรองแก้วละดิ
มาเร็ว เดี๋ยวตัวกูรักทีวันนี้ผงนะผงนะ โอ้เพื่อน มาส้มได้แล้วนี่น้ำต้มนะแก้วก้อนมาแก้วสองแก้วก้อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วส้มได้แล้ว
เพื่อนวันนี้มากินละแก้วรองแก้วละนะเพื่อน
จัดไปจัดไปจัดไปสองสามแก้วก็หวานกันไปเพื่อน
เพื่อนหนังท้องเกมจังวันนี้
เอาได้แบบดูแล้วเพื่อนได้เลยที่ น้อยเหมือนไม้ไรนี่เพื่อน
น้ำท้องเกมกลับบ้านแล้ววันนี้เกมจังน้ำท้องไปเลยไปเลยกลับบ้านเลย
เอาจักแก้วตาจักแก้วตา
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
เอาลูกเอา ขอควักถึงโม่พองนะครับถึงไม่มีตั้งก็ไม่ใช่ว่านี่แต่มาช่วยอีใบห้าคืนก่อควยกันมั่งไม่ใช่ว่าพองกันอย่างเดียวควักไว้คิด โมเราสายเขียวไม่เกี่ยวใคร เราต้องยีใบใส่แต่ยา อีกินฟ้าแดงหรือว่าเอคอแต่กันถ้าน้องโอรอพี่คงทนไม่ได้ จะเอาอะไรกับใจของคน ขนาดบางคนยังเปลี่ยนใจ คนกิน